ถ้ำหลวงงดงาม ลือนามหอมกระเทียม ลำไยรสเยี่ยม พระเจ้าเสลียมหวานเลิศล้ำ น้ำตกงามแท้ แค่หลวงงามตา บูชาพระเจ้าตนหลวง บวงสรวงพระบาทสามยอด อำเภอบ้านโฮ่งในอดีต เป็นชุมชนที่เรียกว่าเมืองเวียงหวาย ปัจจุบันคือบริเวณวัดพระเจ้าเสลียมหวานและพื้นที่ใกล้เคียง โดยมีเจ้าพ่อพระยาจันทร์หรือเจ้าพ่อแปดเหลี่ยมเป็นผู้ปกครอง ซึ่งเป็นเวียงหรือชุมชนร่วมสมัยกับขุนหลวงมะลังคะ ที่มีเวียงอยู่เชิงดอยสุเทพ อำเภอบ้านโฮ่งเดิมมีฐานะเป็นตำบล ขึ้นกับเมืองปากบ่อง ปัจจุบันคืออำเภอป่าซาง แยกเป็นกิ่งอำเภอบ้านโฮ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พศสองพันสี่ร้อยหกสิบ และได้ยกฐานะเป็นอำเภอ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โดยมีนายศรีปล่องทอง เป็นนายอำเภอคนแรก เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ เก้า พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเยี่ยมราษฎรอำเภอบ้านโฮ่ง ประชาชนได้ร่วมกันสร้างพลับพลารับเสด็จ บริเวณโรงเรียนบ้านโฮ่งประถมศึกษาตอนปลาย ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรมภาคเหนือ วิทยาลัยการปกครอง กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย อำเภอบ้านโฮ่งตั้งอยู่พื้นที่ภาคเหนือ ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดลำพูนประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร อำเภอบ้านโฮ่งมีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบหก ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ไร่ มีอาณาเขตติดต่อ เขตการปกครองข้างเคียงดังนี้ ทิศเหนือ ติดต่อกับตำบลหนองล่อง ตำบลหนองยวง อำเภอเวียงหนองล่อง และตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง ทิศใต้ ติดต่อกับอำเภอลี้ ทิศตะวันออก ติดต่อกับอำเภอแม่ทาและอำเภอป่าซาง ทิศตะวันตก ติดต่อกับอำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ทางตอนใต้ของอำเภอบ้านโฮ่งส่วนใหญ่ เป็นภูเขาและป่าไม้ ยอดดอยสูงสุดคือดอยช้าง สูงกว่าระดับน้ำทะเล ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เมตร พื้นที่ราบประมาณ สองแสนสี่หมื่นสามพันหกร้อย ไร่ พื้นที่ภูเขาและป่าไม้ ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันสามร้อย ไร่ มีแม่น้ำไหลผ่านสามสายคือ แม่น้ำลี แม่น้ำปิง และแม่น้ำแม่ลอบ จำนวนประชากรทั้งสิ้น ส มหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม คน หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบเก้า ครัวเรือน อำเภอบ้านโฮ่ง แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น ห้า ตำบล หกสิบสอง หมู่บ้าน ประกอบด้วย ตำบลบ้านโฮ่ง สิบแปด หมู่บ้าน ตำบลป่าพลู สิบสี่ หมู่บ้าน ตำบลเหล่ายาว สิบสาม หมู่บ้าน ตำบลสีเตี้ย เก้า หมู่บ้าน และตำบลหนองปลาสวาย แปด หมู่บ้าน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน หก แห่ง ตามที่กระทรวงมหาดไทยให้จังหวัดขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา โดยขยายผลการดำเนินงานโครงการให้ครอบคลุมทั้งหมู่บ้านชุมชน ประกอบกับกระทรวงมหาดไทย ได้จัดทำโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม อำเภอบ้านโฮ่ง ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ บทบาทในการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชน และได้ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานในรอบปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้ขับเคลื่อนหมู่บ้านทั้งหมด หกสิบสอง หมู่บ้าน ทั้งนี้ อำเภอบ้านโฮ่งได้ดำเนินการบูรณาการ ตามโครงการหมู่บ้านยั่งยืน ให้บรรลุผลตามตัวชี้วัด แปด เรื่องดังนี้ หนึ่ง ที่อยู่อาศัยต้องมีความมั่นคงแข็งแรง ครัวเรือนมีส้วมที่ถูกสุขลักษณะ ที่อยู่อาศัยเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่สุดสำหรับการดำรงชีวิตของคนทุกชาติทุกภาษา เป็นพื้นฐานของการดำรงความเป็นครอบครัวหรือครัวเรือน โดยยึดแนวทางชุมชนเป็นแกนหลัก และหน่วยงานต่างๆในท้องถิ่นเป็นผู้สนับสนุน สอง ความมั่นคงทางอาหาร โดยใช้ประโยชน์ของพื้นที่สร้างความมั่นคงด้านอาหารตามโครงการ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ขยายผลสู่ ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เพื่อเป็นการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร สาม ความสะอาด โดยบ้านเรือนหมู่บ้านชุมชนสะอาด มีการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน มีการคัดแยกขยะต้นทาง โดยใช้หลัก สาม อาร์ เอส Reduce Reuse Recycle และมีการจัดการขยะหมู่บ้านชุมชน เช่น ตลาดนัดขยะ ธนาคารขยะ จุดทิ้งขยะอันตราย ขยะติดเชื้อ เป็นต้น สี่ ความสามัคคี มีหัวใจของความเป็นจิตสาธารณะ จิตอาสาพัฒนา จิตอาสาภัยพิบัติ และจิตอาสาเฉพาะกิจ ระดับหมู่บ้านมีการรวมตัวกัน เพื่อดูแลช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกัน มีความปรองดองสมานฉันท์ และมีความสามัคคี ห้า ความร่วมมือ โดยมีการประชุม พบปะกันเป็นประจำในระดับคุ้มบ้าน หย่อมบ้าน ป๊อกบ้าน ในลักษณะ ร่วมพูดคุย ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับประโยชน์ รับทราบปัญหา ระดมความคิดเห็น และมีวิธีการแก้ปัญหาร่วมกันผ่านเวทีประชาคม หก การปฏิบัติตามหลักศาสนา ประเพณีวัฒนธรรม และการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ มีการจัดกิจกรรมทางศาสนาในระดับหมู่บ้านชุมชน เป็นประจำตามความศรัทธา ความเชื่อ ประเพณีและวัฒนธรรมของคนในหมู่บ้าน เช่น การเข้าวัดทำบุญทุกวันพระ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การประกอบกิจกรรมทำบุญ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สืบสานประเพณีพื้นบ้านท้องถิ่น เจ็ด ความมั่นคงปลอดภัย หมู่บ้านชุมชน มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โดยมีการช่วยเหลือคนในครัวเรือน หมู่บ้าน ชุมชน ไม่ให้ติดยาเสพติด ลดความเสี่ยงด้านกายภาพ ไฟฟ้าถนน ภัยพิบัติ และอุบัติเหตุ ตลอดจนปลอดอาชญากรรม แปด การมีน้ำสะอาดสำหรับการอุปโภคและบริโภคเพียงพอตลอดทั้งปี โดยมีภาชนะกักเก็บน้ำรูปแบบต่างๆ มีการบำรุงรักษาฟื้นฟูแหล่งกักเก็บน้ำเดิม หรือจัดทำแหล่งกักเก็บน้ำใหม่ โดยบูรณาการความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายและผู้นำศาสนา โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข โครงการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชน ให้มีความสุขอย่างยั่งยืน โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า ขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม ยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน โดยยึดหลักทางศาสนาและนำมาปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมการอยู่ร่วมกันด้วยความปรองดองสมานฉันท์ ก่อให้เกิดสันติสุขในหมู่บ้านอย่างยั่งยืน ร่วมกับฝ่ายปกครอง ซึ่งมีนายอำเภอเป็นผู้นำในการบูรณาการในระดับอำเภอ ปลัดอำเภอเป็นผู้นำการบูรณาการระดับตำบล เคียงข้างกัน เพื่อให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดี มีความสุขอย่างยั่งยืน